สวัสดีผู้ตื่นรู้ทุกท่านนะครับ ผมเองก็ไม่เคยได้เปิดเผยว่าผมชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ ทุกท่านก็เรียกผมว่า ไลท์ก็ได้นะครับ ที่แปลว่าแสงนั่นแหละ เพื่อนๆก็จะเรียกผมว่าแสงนั่นแหละครับ เวลาเจอกันก็จะบอกว่าโย่แสงไปไหน อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกท่านเคยคิดไหมครับว่าชีวิตบางครั้งนั้นมันก็จะเหมือนกับเดินอยู่บนเส้นทางที่เงียบเหงาครับ รอบตัวนั้นมันเต็มไปด้วยผู้คนมากมายเลยนะ แต่เราน่ะกลับรู้สึกโดดเดี่ยว ไร้ซึ่งเพื่อนแท้ ไหนจะต้องดิ้นรนกับปัญหาทางด้านการเงินอีก ทั้งที่จริงแล้วอ่ะ เราเองก็เป็นคนเก่งนะครับ มีความสามารถ เหมือนมีแสงสว่างในตัวเองเลย แต่แสงสว่างนี้นะครับ มันจะทำให้คนที่มีความมืดในใจน่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้ครับ สงสัยพวกเขาจะกลัวถูกเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับผู้ที่ถูกเลือกอย่างพวกคุณนะครับ หรือคนที่กำลังก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณน่ะ ความโดดเดี่ยวเนี่ย พวกเขาก็มักจะเป็นเพื่อนเดินทางที่แสนสนิทของพวกเราครับ โลกภายนอกมันดูจะเหมือนกับห่างไกลนะครับ หาคนที่เข้าใจได้ยากจริงๆเลย ความสัมพันธ์ที่มีความหมายมันก็ดูจะเลือนลาง ยิ่งในสังคมที่ยกย่องแต่ความร่ำรวยแล้วก็ การที่ผู้ถูกเลือก ต้องเผชิญกับปัญหาการเงินนั้น มันก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลยทีเดียว แต่รู้ไหมครับ ความโดดเดี่ยวแล้วก็ปัญหาที่ถาโถมเข้ามานี่แหละ มันคือบททดสอบนะครับ เพื่อที่จะขัดเกลาให้คุณได้แข็งแกร่งขึ้น เป็นพลังขับเคลื่อนให้คุณเติบโตแล้วก็ก้าวไปสู่เส้นทางที่คุณนั้นควรจะเป็น เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าครับ ที่ท่านนั้นทรงออกผนวชละทิ้งความสุขสบาย เพื่อแสวงหาสัจธรรมและตรัสรู้ครับ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด เราเองก็ไม่ควรท้อแท้กับความโดดเดี่ยวนะครับ หรือปัญหาทางด้านการเงิน เพราะสิ่งเหล่านี้มันกำลังหล่อหลอมให้เรานั้นเป็นคนที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และในที่สุด เราก็จะได้ดึงดูดคนที่ใช่ครับ คนที่เข้าใจและพร้อมจะร่วมเดินทางกับเราไปบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ได้ดียิ่งขึ้นครับ จริงๆแล้วนะครับทุกท่านการใช้ชีวิตเพียงลำพังนั้นมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญก็ได้นะ แต่เป็นเรื่องธรรมดาครับสำหรับผู้ที่ถูกเลือก คนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการพัฒนาจิตวิญญาณหลายคนนั้นอาจจะสงสัยว่า ทำไมตัวเอง ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวนะ ทั้งที่เราเป็นคนดีใช่ไหมครับ เรามีน้ำใจนะ มีเมตตา แต่ทำไมเรากลับสร้างความสัมพันธ์กับใครได้ยากมากๆเลย โดยเฉพาะคนรอบตัว มันเหมือนกับมีกำแพงบางๆครับที่มากั้นเราไว้อยู่ ทำให้คนอื่นไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เรา เอ๊ะ หรือเขาไม่อยากจะเข้าใกล้กันแน่นะ และบางทีแล้วมันก็เหมือนกับพวกเขาจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นก็เป็นไปได้นะครับ ทุกท่านรู้ไหมครับ จริงๆแล้วความโดดเดี่ยว มันไม่ได้เป็นการลงโทษเลยนะครับ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนพลังงานและระดับจิตวิญญาณของพวกเราเองนี่แหละครับ ที่มันแตกต่างจากคนทั่วไป เป็นความแตกต่างที่สัมผัสได้มากกว่าการมองเห็น ระดับพลังงานของพวกคุณมันสูงเกินกว่าที่คนทั่วไปเขาจะรับได้ครับ โดยเฉพาะคนที่ยังมีกิเลสครอบงำจิตใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโลภ หรือความหลงครับ พลังงานของพวกคุณมันส่องสว่าง เผยให้เห็นถึงความจริงที่พวกเขาอาจจะยังไม่พร้อมยอมรับได้ครับ ซึ่งมันท้าทายครับ ท้าทายอะไรรู้ไหมครับทุกท่าน อัตตาครับ หรือตัวตนของพวกเขา มันจะบังคับครับ ให้พวกเขามองเห็นด้านมืดในตัวเอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบอยู่แล้ว ความสัมพันธ์แบบนี้มันจึงมักจบลงอย่างรวดเร็ว หรือเต็มไปด้วยความขัดแย้งครับ มันไม่ใช่เพราะคุณทำผิดพลาดนะ แต่เพราะว่าตัวตนของคุณมันเป็นเหมือนกับกระจกที่สะท้อนครับ ให้พวกเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากจะเห็น คุณกล้าเกินไปหรือเปล่า หรือคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างครับที่พวกเขาทำไม่ได้ แต่คุณทำได้ครับ และทำให้พวกเขาเลือกที่จะตีตัวออกห่าง ไม่ว่าคุณจะรู้ตัว หรือไม่รู้ตัวก็ตามครับ ทีนี้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ เรามาหาคำตอบจากกลไกทางจิตวิญญาณกันดีกว่าไหมครับ ในฐานะของผู้ถูกเลือกนะครับ หรือผู้พิเศษอย่างพวกเราเนี่ย พวกคุณเนี่ย คุณก็จะมีแสงสว่างทางจิตวิญญาณที่คนทั่วไปนั้นสัมผัสได้ครับ แม้จะมองไม่เห็นเป็นรัศมีที่เปล่งประกายออกมาจากภายใน ดึงดูดให้คนทั่วไปเข้าหา แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็จะผลักไสคนเหล่านั้นออกไป เพราะเมื่อแสงสว่างของคุณน่ะ มันส่องไปกระทบ พวกเขาก็จะกลับมองเห็นด้านมืดของตัวเอง มันจะคล้ายๆกับพวกเทวดาแล้วก็พวกภูตผีปีศาจด้วยนะครับ พอเวลาเข้าใกล้เทวดาก็จะรู้สึกอึดอัด แล้วก็เลือกที่จะถอยห่างออกไป แสงสว่างและความมืดมิดน่ะ มันไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ฉันใด ผู้วิเศษที่ถูกเลือกและคนทั่วไปพวกมักเกิลนะครับ ก็ไม่อาจจะเข้าใจกันได้ฉันนั้น ลองจินตนาการถึงห้องมืดๆสักห้องนะครับ ที่มีคนอาศัยอยู่ เขาคุ้นเคยกับความมืดความสลัวครับ แม้จะมองเห็นอะไรไม่ชัดเจน แต่เขาก็จะไม่ใส่ใจใช่ไหมครับ เพราะความมืดนั้นน่ะมันทำให้รู้สึกปลอดภัย คุ้นเคย จนกระทั่งวันหนึ่งครับ มีคนถือตะเกียงสว่างจ้าเดินเข้ามา ทันใดนั้นทุกซอกทุกมุมนั้นมันก็ถูกเปิดเผยเห็นสว่างไสวไปหมดเลยครับ ทั้งสิ่งที่สวยงามฝุ่นผงความรก แล้วก็คราบสกปรกที่เคยซ่อนอยู่ คนที่อยู่ในห้องนั้นอาจจะไม่รู้สึกดีก็ได้ครับ พวกเขาอาจจะรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับแสงสว่าง แล้วก็ไม่คุ้นเคยกับการเก็บกวาดซะด้วย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณ เมื่อคุณเข้าไปในชีวิตของใครสักคนหนึ่ง แสงสว่างของคุณนะครับ มันก็จะส่องสว่างไสวนะครับในความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วพอพวกเขาเห็นสิ่งที่พวกเขาซ่อนไว้นะครับ พวกเขาจะรับไม่ได้ เพราะมันกระทบกระเทือนจิตใจ มันมีหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลในใจ ความไม่มั่นใจ หรือความกลัวครับ ที่มันฝังรากลึกอยู่ในใจของพวกเขาการปรากฏตัวของคุณมันจะทำให้สิ่งเหล่านี้ผุดขึ้นมา ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด แล้วจะถอยออกห่างจากคุณไปในที่สุด แต่มันไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะต้องจบลงแบบนี้นะครับ คนที่อยู่เคียงข้างผู้ถูกเลือกได้นั้น มันต้องเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง คนที่พร้อมจะเติบโตและพัฒนาตัวเอง ซึ่งคนแบบนี้น่ะ มันหาโคตรยากเลยครับ เปรียบเสมือนกับดอกบัวที่เติบโตในโคลนตมทุกท่าน แต่กลับเบ่งบานอย่างงดงาม ผู้ถูกเลือกก็เช่นกันครับ แม้จะต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว แต่ในที่สุดแล้วก็จะพบเจอกับคนที่ใช่อยู่ดี คนที่พร้อมจะร่วมทางไปกับพวกเขา นอกจากนี้นะครับ ผู้ที่ถูกเลือกนั้นมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะความไม่สมดุลของพลังงาน ในความสัมพันธ์ พลังงานของคุณนั้นเปรียบเสมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาหาครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่เข้ามาแล้วจะรู้สึกว่ามันส่งผลดีกับพวกเขา หลายคนที่เข้าหาคุณเพราะว่าต้องการพลังงานบวกจากคุณน่ะ ก็มีครับ การอยู่ใกล้ๆคุณนั้นทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจเหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบานเมื่อได้รับแสงแดด แต่ดอกไม้เหล่านั้นน่ะกลับไม่สามารถมอบสิ่งตอบแทน ทำให้เกิดความไม่สมดุล ทำให้คุณเป็นฝ่ายให้โดยไม่ได้รับครับ เหมือนแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเลโดยไม่มีวันหวนกลับ นานวันเข้านั้น พลังงานคุณนั้นก็จะหมดไปครับ คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้า หมดพลัง สังเกตเห็นไหมครับว่า หลังจากที่พบเห็นใครสักคนหนึ่ง คุณก็จะมักรู้สึกแบบเหนื่อยล้าตลอดเลยนะ หรือไม่ก็กังวล หรือก็ท้อแท้ครับ นั่นน่ะมันเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังดูดพลังงานจากพวกเราครับ โดยที่พวกเราไม่รู้ตัวหรอก พูดแบบ แรงๆหน่อยก็อาจจะเหมือนกับปรสิตครับที่อาศัยพลังงานจากผู้อื่นน่ะเพื่อความอยู่รอด แต่พวกเขาไม่สามารถให้พลังงานใดๆตอบแทนได้ก็เท่านั้นเอง และเมื่อผู้ถูกเลือกนะครับตระหนักถึงพลังงานที่สูญเสียไปก็จะเริ่มเลือกที่จะอยู่คนเดียวแล้วครับอยากอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะมีความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนต้นไม้ใหญ่ครับที่ต้องสูญเสียน้ำเลี้ยงไปหล่อเลี้ยงกาฝาก การตัดกาฝากทิ้งน่ะ มันจึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ต้นไม้ใหญ่เติบโตต่อไปได้การอยู่คนเดียว มันจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับแต่เป็นการรักษาตัวเองรู้จักเอาตัวรอดครับ ทีนี้การอยู่คนเดียวน่ะมันก็เหมือนกับโอเอซิสครับกลางทะเลทรายสำหรับผู้ที่ถูกเลือกที่กำลังเดินทางบนเส้นทางแห่งจิตวิญญาณนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ และจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อการเติบโตเยียวยาและการค้นพบตัวเอง มันก็เปรียบเสมือนกับฤดูหนาวที่ต้นไม้ต้องทิ้งใบเพื่อพักผ่อนบ้างสะสมอาหารบ้าง และเตรียมพร้อมครับสำหรับการผลิใบใหม่ในฤดูใบไม้ผลิ ช่วงเวลาแห่งความสันโดษนี้นะครับมันจะช่วยให้เรามีสมาธิ จดจ่อกับการเดินทางภายใน โดยปราศจากสิ่งรบกวนเหมือนพระธุดงค์ครับที่ปลีกวิเวกเข้าไปในป่าลึกเพื่อเจริญสติภาวนา และเข้าถึงสัจธรรม ในช่วงเวลาแห่งความสงบนี้นะครับเราก็จะได้เยียวยาบาดแผลจิตใจเผชิญหน้ากับตัวเองบ้างแล้วก็เชื่อมต่อกับพลังจักรวาล คล้ายๆกับพวกกิ้งก่า งูดีกว่าครับที่ลอกคราบเพื่อเติบโต ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดบ้างนะครับแต่มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ที่นำไปสู่การวิวัฒนาการครั้งสำคัญเลย ผู้ที่ถูกเลือกหลายคนที่มีบาดแผลทางใจฝังลึกจากประสบการณ์ในอดีตเหมือนกับรอยสักที่จารึกไว้บนผิวหนังน่ะ มันก็ยากจะลบเลือนบาดแผลเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับอุปสรรคต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากกำแพงที่คอยขวางกั้นไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณนั่นนะครับ การอยู่คนเดียวนั้นจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ผู้ถูกเลือกจะได้เยียวยาบาดแผลแล้วก็ปลดปล่อยพัฒนาการทางอารมณ์ที่ฉุดรั้งไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า การเยียวยาเปรียบเสมือนกับการปลูกต้นไม้ครับต้องใช้เวลาความอดทนและความเอาใจใส่ ผู้ที่ถูกเลือกนั้นอาจจะโดดเดี่ยวแต่ในช่วงเวลานี้น่ะ ความสันโดษก็จะเหมือนกับดักแด้ที่ต้องใช้เวลาเพื่อวิวัฒนาการเป็นผีเสื้อที่สวยงามนั่นเอง ความสันโดษนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การเยียวยาเท่านั้นนะครับแต่เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ที่จักรวาล หรือธรรมชาติหรือพระเจ้าหรืออะไรก็ตามครับที่พวกคุณเรียกกันน่ะได้กำหนดไว้เปรียบเสมือนกับนักรบครับที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักก่อนออกศึก ช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวนี้น่ะ ธรรมชาติจักรวาลนั้นก็จะกำลังหล่อเลี้ยงหล่อหลอมคุณให้แข็งแกร่ง ฝึกฝนพลังวิเศษ และเตรียมความพร้อมสำหรับบทต่อไปในชีวิตนั่นเอง ทีนี้ลองนึกถึงความสันโดษให้เป็นเหมือนกับการบวชนะครับ ผู้ที่ถูกเลือกนั้นต้องละทางโลกเข้าสู่ร่มกาสาวพัก เพื่อฝึกฝนจิตใจ ขัดเกลากิเลส และค้นพบสัจธรรมแห่งชีวิต การเตรียมพร้อมนี้น่ะ มันไม่ใช่แค่การเยียวยาบาดแผล แต่เป็นการลอกคราบครับ อัตตา ความกลัว และความสงสัยที่ปิดบัง พลังที่แท้จริงภายในตัวคุณ เพื่อให้คุณน่ะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ใช่ไหมครับ ในช่วงเวลาแห่งความโดดเดี่ยวนี่แหละ ผู้ถูกเลือกผู้วิเศษหลายๆคนนั้นก็อาจจะรู้สึกกระสับกระส่ายบ้างครับ เหมือนชีวิตนั้นกำลังติดลม รอคอยอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้น แต่ความจริงแล้วการรอคอยนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ มันเปรียบเสมือนกับธารน้ำครับ ที่ต้องรอเวลา เพื่อไหลลงสู่มหาสมุทร จักรวาลนั้นกำลังจัดเตรียมทุกอย่างเพื่อให้คุณนั้นพร้อมสำหรับโชคชะตาครับ ที่รออยู่เบื้องหน้า ช่วงเวลานี้นะครับจำไว้เลยมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้สำรวจตัวเองแล้วแหละ ค้นหาความหลงไหลจริงๆ พรสวรรค์ หรือแม้แต่ความปรารถนาที่แท้จริง มันเปรียบเสมือนกับการเดินทางเข้าไปในขุมทรัพย์ภายในใจครับ เพื่อค้นหาอัญมณีที่ล้ำค่า ที่มันซ่อนอยู่ แล้วก็เชื่อมั่นนะครับ ในแผนการของธรรมชาติหรือจักรวาล มาถึงอีกหนึ่งความท้าทายที่ผู้ถูกเลือกนั้นต้องเผชิญก็คือ ปัญหาทางด้านการเงินครับ หลายๆคนนั้นต้องดิ้นรนแม้จะฉลาดมีความสามารถแล้วก็ขยันขันแข็งเหมือนกับเรือที่แล่นครับทวนกระแส ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่นะครับ มันก็เหมือนกับไปไม่ถึงฝั่งสักที ใช้ชีวิตเดือนชนเดือนไม่มั่งคั่งเหมือนกับคนอื่นๆแต่เดือดร้อนไหม มันก็ไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับ แต่มันก็ไปไม่ถึงไหนสักที เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ ทั้งที่ผู้ถูกเลือกน่ะ มีศักยภาพมากมายไม่ใช่เหรอ เป็นผู้วิเศษกันนะ คำตอบจริงๆแล้วนะครับ มันซ่อนอยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณครับ ที่มันแตกต่างกัน ชีวิตของคุณน่ะไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎเกณฑ์เดียวกันกับคนทั่วไปนะครับ ลองคิดดูดีๆนะครับว่ามันคนละกฎเกณฑ์กัน เปรียบเสมือนกับนกอินทรีนั่นแหละครับ ที่โบยบินอยู่เหนือฝูงไก่ คุณมาที่นี่เพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับวิถีการสร้างความมั่งคั่งแบบเดิมๆ ลองพิจารณาดูนะครับ ผู้ถูกเลือกไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยเงินทอง แต่ถูกชี้นำด้วยคุณค่าทางจิตวิญญาณ ความเป็นตัวของตัวเอง และความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เหมือนศิลปินครับ ที่ตั้งผลงานด้วยใจรัก ไม่ได้หวังเงินทองเป็นหลัก ดังนั้นน่ะ ความหมายที่บอกว่าคุณอาจจะพลาดโอกาสในการสร้างรายได้นั้น มันก็จะไม่สอดคล้องเลยครับกับคุณค่าในใจ มันเปรียบเสมือนกับพวกนักมวยที่ปฏิเสธการล้มมวยนะครับ ไม่จะได้เงินทองมากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็ไม่ยอมทำครับ เพราะว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ ผู้ถูกเลือกนั้นจะให้ความสำคัญกับการเติบโตของจิตวิญญาณมากกว่าผลประโยชน์ทางการเงินครับ เหมือนชาวนาที่หว่านเมล็ดพันธุ์ลงบนผืนดินโดยหวังเพียงแค่ผลผลิตที่งอกงาม ไม่ได้หวังกำไรมหาศาลครับ แค่มีข้าวกินก็พอแล้ว ดังนั้นน่ะ การที่ผู้ถูกเลือกต้องดิ้นรนเรื่องการใช้เงิน มันจึงไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่ว่ามันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางที่แตกต่าง เส้นทางที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่สูงกว่า บรรดาผู้พิเศษผู้ที่ถูกเลือกนะครับ พวกเขามาที่นี่ เพื่อมอบแสงสว่างให้กับโลกครับ เยียวยา และสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่ะ มันอาจจะไม่ได้มาพร้อมกับเงินทองมากมาย แต่คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่การให้นี่นะครับ แล้วก็การแบ่งปัน ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องแบ่งปันแค่เงินทองเท่านั้นครับ เราอาจจะมีความรู้ มีทริคดีๆ เราก็แบ่งปันกันได้ครับ การดิ้นรนทางการเงินน่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบเท่านั้นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่า เหมือนกับเหล็กครับที่ต้องผ่านการหลอมด้วยไฟ มันจึงจะแข็งแกร่งถูกไหมครับ ผู้ที่ถูกเลือกก็เช่นกัน พวกเขาต้องผ่านบททดสอบนี้ เพื่อขัดเกลาให้จิตวิญญาณแข็งแกร่งพร้อมภารกิจที่รออยู่เบื้องหน้าครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ถูกเลือกนั้นประสบปัญหาทางการเงินก็คือ ความไม่สอดคล้องกับวิธีการสร้างความมั่งคั่งแบบเดิมๆ เงินก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่ง การไหลเวียนของพลังงานนี้น่ะ มันจะขึ้นอยู่กับความถี่ การสั่นสะเทือนของคุณเองครับ ผู้ที่ถูกเลือกนั้นจะมีพลังงานที่มุ่งเน้นไปที่กิจกรรมความถี่สูง เช่นการเยียวยา การสอน การสร้างสรรค์ แล้วก็การสร้างครับ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้กับโลก กิจกรรมเหล่านี้นั้นมันอาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนเป็นเงินในทันทีครับ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อจิตวิญญาณของคุณ เปรียบเสมือนกับแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงผืนป่า แม้จะไม่ได้มีสิ่งตอบแทนใดๆ แต่ก็เป็นหัวใจของระบบนิเวศเลยทีเดียวครับ วิธีการสร้างความมั่งคั่งแบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในบริษัท การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือทำธุรกิจเพื่อกำไรน่ะ มันอาจจะไม่สอดคล้องกับพลังงานของคุณนะครับ เหมือนนกที่ถูกขังไว้ในกรงทองแหละ แม้จะสุขสบายแต่ก็ไม่ได้เป็นอิสระเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าวิถีเหล่านี้น่ะ มันไม่ใช่เส้นทางที่ใช่ครับ มันไม่สอดคล้องกับคุณค่าในใจ เหมือนกับศิลปินที่ถูกบังคับให้วาดภาพน่ะทุกคน แบบถ้าเราต้องทำแบบสิ่งที่เรารักนะครับ ทุกวัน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 แบบ โดยที่วันหนึ่งเราก็ไม่ได้เต็มใจทำอ่ะ แต่จำเป็นต้องทำอ่ะ มันทรมานนะครับ ผมเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วมันเป็นยังไงล่ะครับ สุดท้ายมันก็เป็นกำแพงครับที่ขวางกั้นความสำเร็จทางการเงินนี่แหละครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะมั่งคั่งไม่ได้นะครับ เพียงแต่ต้องค้นหาวิธีที่มันสอดคล้องกับจิตวิญญาณ ที่มันแมทกันครับ คือจะไปค้ากำไรมากเกินไปมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับสำหรับผู้ที่จะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณหรือว่าพวกผู้วิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็ต้องหาวิธีที่แมทกันนะครับสำหรับใครแต่ละคนหนึ่ง แทนที่จะมุ่งเน้นเงินทองเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างคุณค่าให้กับโลกครับ ใช้พรสวรรค์แล้วก็ความสามารถเพื่อที่จะรับใช้ผู้อื่น เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาครับ ให้ออกซิเจนแล้วก็ผลไม้ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย ทีนี้จงเชื่อนะครับว่าจักรวาลพวกเขาน่ะ จะจัดสรรสิ่งต่างๆให้กับคุณ และบางทีจักรวาลเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกเราเองก็เป็นไปได้ครับ แต่ยังไงก็ตามครับ เราจะไม่ถูกทิ้งอย่างแน่นอน พวกเขาจะจัดให้เราอย่างเหมาะสมตามจุดมุ่งหมายครับ ทีนี้คนที่แบบว่า มีภารกิจที่แบบว่ายิ่งใหญ่หน่อยนะครับจักรวาลเนี่ยพวกเขาก็อาจจะให้ทรัพยากรมามาก มากกว่าคนทั่วไปครับ ทีนี้ไอ้ทรัพยากรที่มันมากกว่าคนทั่วไปนะครับมันก็จะกลายเป็นเหมือนดาบสองคมครับเตะไม่ได้เตะขึ้นไปจู่โจมศัตรูเนี่ยบาดเท้าเราพอดีเลย เพราะฉะนั้นแล้วจักรวาลพวกเขาก็จะจัดสรรให้เราอย่างเหมาะสมนั่นแหละครับ มันเหมือนกับฝนที่ตกลงมาหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียมครับโดยที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังแต่อย่างใดเลย เหตุผลที่ทำให้ผู้ถูกเลือกนั้นมักจะยากจนครับ คือจุดมุ่งหมายในชีวิต มันไม่สอดคล้องกับการแสวงหาผลกำไรแบบเดิมที่ผมนั้นบอกไปนั่นแหละครับ มันก็เหมือนกับว่าพวกคุณน่ะเป็นนักบวชครับที่ละทิ้งเงินทองเพื่อแสวงหาสัจธรรม ผู้ถูกเลือกมาที่นี่เพื่อมอบแสงสว่าง เยียวยาและให้ความเข้าใจแก่โลกครับซึ่งเส้นทางนี้น่ะมันแตกต่างจากคนทั่วไป ผู้ที่ถูกเลือกหลายคนมีภารกิจในการช่วยเหลือผู้อื่นเช่นการสอนการเยียวยาการสร้างสรรค์งานศิลปะและการให้คำแนะนำทางจิตวิญญาณ ซึ่งเส้นทางเหล่านี้นะครับอาจไม่ได้นำไปสู่ความมั่งคั่งทางการเงิน แต่มันให้รางวัลทางจิตวิญญาณเปรียบเสมือนกับเทียนที่สละตัวเองเผาไหม้เพื่อให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นนั่นเองครับ การอุทิศตัวเองเพื่อจุดหมายนั้นมันอาจจะทำให้ผู้ถูกเลือกต้องสละนะครับเสียสละทางการเงิน แต่การเสียสละนี้น่ะ มันต้องเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสอนให้เราอดทน สร้างสรรค์และแก้ไขปัญหาครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ถูกเลือกไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภ แต่โปรดเข้าใจนะครับว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงน่ะมันมาจากภายในจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณที่เปรียบเสมือนกับบ่อน้ำที่ให้น้ำแก่สรรพสัตว์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใดเลยครับ ความคิดเช่นนี้น่ะ มันก็ทำให้ผู้ถูกเลือกนะครับค้นพบคุณค่า ในสิ่งที่คนทั่วไปนั้นมองข้าม และจักรวาลนั้นจะนำทางคุณไปสู่โอกาสที่เหมาะสมครับ ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิญญาณและวัตถุครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ถูกเลือกนั้นต้องดิ้นรนทางการเงินก็คือ อุปสรรคจาก ประสบการณ์ในอดีต หรือรูปแบบจากความเชื่อ ของบรรพชนนะครับ เปรียบเสมือนกับมรดกที่ตกทอดมา ผู้ถูกเลือกมาที่นี่เพื่อทำลายพันธนาการเหล่านี้ครับ เยียวยาบาดแผลที่สืบทอดกันมา ทำให้วงตระกูลต้องยากจนหรือขาดแคลน ภารกิจนี้แม้ว่ามันจะยากลำบากนะครับ แต่ก็เป็นบททดสอบสำคัญที่จักรวาลมอบให้ เพื่อให้ผู้ถูกเลือกได้เรียนรู้ครับ และเติบโตเปรียบเสมือนกับเพชรที่ต้องผ่านการเจียระไนจึงจะเปล่งประกาย ผู้ถูกเลือกก็เช่นกันครับ พวกเขาต้องผ่านบททดสอบนี้ให้ได้ เพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณให้แข็งแกร่ง เมื่อผู้ถูกเลือกนะครับปลดปล่อยพัฒนาการเหล่านี้ได้แล้วโอกาสทางการเงินนั้นมันก็จะหลั่งไหลเข้ามาครับ อย่างมหัศจรรย์สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่สูงกว่า เปรียบเสมือนกับแม่น้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรอย่างอิสระครับ ไร้ซึ่งสิ่งกีดขวาง ผู้ถูกเลือกนั้นก็มักจะเผชิญกับปัญหาทางการเงิน เพื่อทดสอบศรัทธานั่นนะครับ และความเชื่อมั่นในจักรวาล เปรียบเสมือนกับนักเดินทางกลางทะเลทรายครับ ที่ต้องอดทนต่อความกระหายเพื่อพิสูจน์ความศรัทธานั่นเอง ในเส้นทางที่ถูกชี้นำโดยคุณค่าทางจิตวิญญาณ เส้นทางทางการเงินนั้นอาจจะดูเลือนลาง ปัญหาทางด้านการเงินนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ เรื่องชั่วคราวครับ มันกำลังเตรียมพื้นฐานสำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น ปัญหาทางการเงินนั้น มันเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวครับ กำลังสอนบทเรียนที่จะนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่า สอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ เปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ต้องฝังอยู่ในดินรอเวลางอกงาม เป็นต้นไม้ใหญ่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดคลิปนี้เลย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอสมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ